หลวงตา
หลวงตาเคยพูดว่าฟ้าถล่มดินทลายอย่าทิ้งลม
แต่บางทีลมมันหายอ่ะพอลมมันหายปุ๊บใจมันไปทางนู้นแล้วนะหลวงตา
ท่าน ไม่ใช่ ที่ลมมันหายเพราะใจมึงไปที่อื่น
อ๋อจริงๆแล้วใจเราไปที่
โอ้ถ้ามึงอยู่กับลมมันจะไปหายไปไหนไม่ได้จับลมไม่ทันหรอกมึงไม่จับเลยตอนนั้น
แปลว่าสติมันตะเลิดตะเลิด
ใช่นั่นแหละมันกลัวมันก็สร้างความกลัว
ก็เลยกลายเป็น นอนไม่ได้นอน
ถ้ามึงมาอยู่กับลมเนี่ยนะอ่าความพวกนั้นก็จะหายไปมันก็จะอยู่สติมันก็อยู่
ใช่คืนแรก
มึงเข้าใจคำว่ารู้สึกตัวไหม นะ มึงดูง่ายๆความรู้สึกตัวมึงจะเห็นตัวสติเนี่ยถ้ามึงรู้สึกตัวปุ๊บนะความคิดมึงก็ไม่มีความหมาย ถ้ามึงลืมตัวปุ๊บเนี่ยมึงก็ไปอยู่ความคิดเห็นไหม มันก็ปรุงแต่งไปถ้ามึงรู้สึกตัวเมื่อไหร่โอ้กูไปแล้วกลับมาแล้วนะมึงไหนมาความรู้สึกตัว นะแต่ที่เนี้ยมึงรู้สึกตัวช้าไปนะส่วนมากมันจะไหลไปเออนั่นนั่นนั่นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจมันเมื่อเมื่อไหร่มึงรู้สึกตัวแสดงว่าสติมึงกลับมาแล้ว
ไปตั้งนานแล้ว
นั่นแหละปัญญามึงกลับมาแล้ว